คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 4 เมษายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ลงสนามทั้งหมด 6 คู่ครับและ 2 คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 โดยคู่แรกพ่อมดวอชิงตันวิซาร์ดเจอกับออร์แลนโดเมจิกครับส่วนคู่ที่ 2 ลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทเจอกับเมมฟิสกริซลี่ครับตอน 6:30 นก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมนี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็ถือว่าวัดวากันไปครับมา 1 แล้วก็เจ็บไป 1 ครับโดยคู่แรกคลิฟแลนด์คาวเลียครับเจอกับนิวยอร์กนิกส์เป็นต่อค่อนข้างแพง 10 แต้มครับแต่ก็นี่เป็นคู่ VIP นะฮะในกลุ่มของครอบครัวครับให้ไปฝั่งคลิฟแลนด์คาวเลียครับแม้ออกสตาร์ทได้ไม่สวยครับแต่สุดท้ายก็เป็นควอเตอร์ 3 และควอเตอร์ 4 คลิฟแลนด์ทำได้ดีกว่ามากครับ run แบบรัวๆครับคลิฟแลนด์เอาชนะไปได้ขาดลอย 124 ต่อ 105 ครับเอาชนะไปถึง 19 คะแนนครับข้ามฟากไป 9 แต้ม เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับส่วนคู่ที่ 2 ครับเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับสเปอร์ครับสกอร์สูงเปิดมา 229 ก็มีบางช่วงครับไหลไป 235 236 ครับแต่ในช่วงควอเตอร์ 4 ไม่น่าเชื่อครับนำโดยนินจาเต่าครับดึงสกอร์ต่ำสุดท้ายทั้ง 2 ทีมยิงสกอร์ไม่ค่อยได้ครับในควอเตอร์ 4 ครับจบด้วยสกอร์ต่ำเฉยเลยครับ 106 ต่อ 113 เดนเวอร์นักเก็ตก็เรียกได้ว่าพ่ายคาบ้านจัดตัวมาแบบตั้งใจแพ้ครับจบไปแค่ 219 เท่านั้นไม่สามารถข้ามฟากครับคู่นี้ก็กราบขออภัยด้วยครับผิดพลาดไปครับ ไปกันต่อที่การวิเคราะห์ในวันนี้ครับวอชิงตันวิซาร์ดพ่อมดดวลกับออร์แลนโดเมจิกทีมแห่งเวทมนต์ครับโดยเจ้าบ้านวิซาร์ดนำโดยบ๊อบคาริงตันจอร์แดนพูเอเจจอห์นสันจัสตินแชมแพกนีครับและอเล็กซาเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิม 5 เกมหลังสุดวิซาร์ดชนะได้ 2 เกมส่วนออร์แลนโดเมจิกครับทีมอันดับ 7 ครับในสายตะวันออกวันนี้ยังคงนำโดย 2 แม่ทัพเปาโลแบนเคโรกับแฟรงค์วากเนอร์ครับเสริมด้วย KCP เคนทาเวียสคาเวลโป๊ปเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์และโครีโจเซฟ โดยเจ้าบ้านวิซาร์ดไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับอยู่ในอันดับบ๊วยของสายตะวันออกครับเล่นให้จบซีซั่นเท่านั้นส่วนออร์แลนโดเมจิกครับก็กำลังแย่งอันดับ 7 กันอยู่ครับกับแอตแลนตาฮอคส์ครับเกมนี้ก็ยังมีความสำคัญกับทางด้านทีมเยือนมากกว่าครับทุกสำนักก็เลยมองว่าเป็นต่ออยู่ประมาณ 13-14 แต้มครับเนื่องจากตัวผู้เล่นครับแล้วก็แรงขับเคลื่อนในเกมนี้มีมากกว่าเยอะครับแล้วนี่ผมก็เห็นด้วยตามน้ำต่อครับแม้เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างแพงครับแต่ก็ขอเลือกเปาโลแบนเคโรในวันนี้ ส่วนคู่ที่ 2 ครับ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ ที่เพิ่งจะล้มบอสตันเซลติกมาได้มาเจอกับเมมฟิสกริซลี่ครับ ซึ่งแพ้มา 4 เกมรวด โดยทางด้านเจ้าบ้านฮีทครับนำโดยไทเลอร์ฮีโร่อเล็กซ์เบิร์กเพเลอร์ลาสันครับแบมเดบยอ แล้วก็เคเลนแวร์เซนเตอร์สัญชาติฝรั่งเศสดาวรุ่งครับ ส่วนทางด้านหมีครับเมมฟิสกริซลี่นำโดยจอมเหินหาวจาโมเรนครับ เจ้าก้ามปูเดสมอนด์เบนเจเลนเวลส์จาเรนแจ็กสันจูเนียร์และแซกอีดี้เป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งเหมือนเดิม เมมฟิสก็ต้องคลำหาชัยชนะให้เจอเป็นเกมแรกให้ได้ครับ ภายใต้ของโค้ชใหม่นะฮะ ตั้งแต่มาแทนเทเลอร์เยนกินยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับ จริงอยู่ครับฟอร์มล่าสุดเมมฟิสฟอร์มค่อนข้างจะยอดแย่แบบสุดๆครับ และเมมฟิสเองครับ ก็บุกมาเยือนซะด้วยในเกมนี้ครับ มาเจอกับไมอามี่ที่ชนะรวดมาเลย 5 เกมครับ แต่ผมก็มองว่าจาโมแรนครับ แล้วก็ลูกทีมวันนี้ครับ รวมถึงจาเรนแจ็กสันจูเนียร์น่าจะงัดฟอร์มเก่งที่สุดมาครับ เพื่อที่จะหาชัยชนะเกมแรกให้กับเมมฟิสกริซลี่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชใหม่ให้ได้ครับ มองว่าวันนี้กัดฟันเลือกหมีแม้ฟอร์มจะไม่ดี ทัศนะจารย์เจ 4 เมษายน 2025 ให้ไว้ 2 คู่ โดยคู่แรกออร์แลนโดเมจิกครับทีมอันดับ 7 น่าจะบุกไปชนะวอชิงตันวิซาร์ดได้ครับมากกว่า 13-14 แต้ม คู่ 6 โมงให้ไปที่ออร์แลนโดเมจิกยืนฝั่งปาโลแบนเคโร ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับไมอามี่ฟอร์มดีเจอกับเมมฟิสที่ฟอร์มไม่ดีครับ แต่เมมฟิสเป็นต่อถึง 4 แต้มในวันนี้ครับ แม้ดูฟอร์มล่าสุดจะไม่ดีก็ตามครับ แต่เป็นเกมบังคับชนะเพื่อโค้ชคนใหม่ของเมมฟิสครับ ซึ่งยังไม่เคยชนะเลยครับ 4 แต้มวันนี้จะข้ามฟากยืนฝั่งจาโมแรนอีกเกม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ